สวัสดี brother เอ่อ วันนี้ผมจะมาเล่น map
It hit by a car simulator.
เออนั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่า ไปดูกันเอาเองนะ วันนี้ผมมาเล่นกับพี่
เหี้ย
พี่ นี่นะครับการข้ามถนนปกติในเมืองไทย มันเกิดอะไรขึ้นเออมองไม่ทัน มองไม่ทันเลยทุกคน อะไรเหรอข้ามหมุนไปวะเนี่ย
Look how it cleans this greasy hob.
พอทุกคนขอเตือนไว้ก่อนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบ ไม่เลยนะ ว้าวไอ้เหี้ย
Cleans this greasy hob.
ไป โอเค
You playing Minecraft. I like to cut cheese.
นี่คือนี่คือวิธีวิธีเตือนของแบบนี้นะครับ ก็คือ เวลาข้าม นี่คือวิธีการเตือนครับว่าข้ามถนนข้ามกันข้ามถนนให้มองซ้ายมองขวาก่อนของแบบนี้
You playing Minecraft. I like to cut
มันมีแนวโน้ม
ใช่
cheese.
มีสิทธิ์มากเลย
ค่อนข้างมีแนวโน้ม แล้วก็ตอนตายจะมีเสียงนี้ด้วยอืม เรื่องของมัน ก็ตามนั้นแหละครับ ไปด้วยเยอะๆเยอะๆ
Now are you? Are you? I'm gonna headbutt you.
โจโจกันมากกันเดินกันไปคนละทางเล
Yeah, come get.
ย โตโต นั่งไปยิง เราปลอดภัย อะไรเข้ามา ผมบินได้โกโจบินได้แล้ว
ไปจม
อ่าสู้กันนะ ฮัลโหลล่ะ ฮัลโหลมีใครอยู่ที่นี่ไหม อืม มันคืออะไร
ไม่ได้แดก
อืมก็อะไรอ่ะ อี
Copy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand. Descend and maintain two thousand, seven.
ฆ่าคนได้โดยล็ ดูตรงนี้ ไปทุกคนย้ายหมด
เอาแล้วก็นี่ก็ย้ายแล้ว
นี่วันนี้ผมจะมาเล่นโกโจในจูจุสึ เอ่อชายกัน น่าจะอ่านอย่างนี้นะใช่ไหมผมไปดูก่อน
ด้วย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 
ชายกัน จริงๆผมเล่นไปสักพักแล้วอ่า น่าจะน่าจะชายกันนะ ผมเรียกว่าชายกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าชื่อมันยาวผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ ไม่มี intro โอ้แต่ว่าแบบนี้ยังเป็น testing อยู่
ไม่มันปล่อยเล่น ไม่งั้นนะจะมีใคร
สวัสดีน้อง โจร
ไม่งั้นเขาไม่ปล่อยให้เล่นเป็นวันหรอกข้ามวันแล้วนะเว้ย มันจะไปเทส
นี่โกโจก็เป็น อาร์ โอ ก็บินมา แล้วก็เตะส่วนอาคา
ยา
ถ้าเป็นระยะไกลก็จะนี่ เอ่อปล่อยแล้วก็ระเบิดออกไปถ้าเป็นระยะใกล้ก็ระเบิดมันตรงนั้นเลยส่วน skill นี้ก็คือ ที่โกโจต่อยมิเกลเออ
ไปภาคอะไร
ในภาคสูง แล้วก็อันนี้ไม่รู้มาจากภาคไหน
นั่นกูบ้าเอา
ไม่รู้ว่ามาจากภาคไหนเลย
ขอบแล้วขอบใจ
ผมไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้น
ขอบใจ
ผมแค่อ่านแค่อ่านมังงะจากภาคล่าสุดแล้วผมไม่ได้ดูเยอะ
อืม เราไม่เอาเพียง
อืมใส่อุซ่าลงมาแบบนี้ ลงมาแล้วก็
โอ้
จริงๆมัน
แบบไม่ครับ
จริงๆมันจะมี
โอเคโดดแล้ว
cutscene ตามค่าเดี๋ยวผมให้ดูของ อาร์ โอ ก่อนนะครับ เหมือนมารีวิวเลยนะ เตะเข้าไป
นี่ไหนวะ
มันไม่ตายเอาเป็นว่า
ว่าให้มันเราก็ที่โกจน
เดี๋ยวค่อยดู ขอลอง โอ้โหใส่ ไปมานี่ดิปอบพันปี ไปมานี่ดิพันปีใส่ไกลๆกินที ใส่แค่เข้าไกลค่ะ เพราะนั้นทุกคน
อะไรกันแน่
ใจเย็นเว้ย ใครแย่เข้าใกล้ข้า
มือเขามือ แน่จริงก็เป็นจริงเหรอ
ใครออกไป
เออบอกแล้ว
ใครแย่เดินหนีข้า ไออ่อน ใครแย่จะขึ้นบ้านข้า
กูไม่ลงเว้ย
จะมาลงข้า เอง มานี่ ใครนะเขาใครข้า ใครย้ายแต่จะตีข้า
โอ้ยเนี่ยมีปัญหาเรา
มี เพราะข้าคือโกโจนโกโจน ข้าเลยรีบไปส่ง ใครเนี่ยเจ้าขึ้นไป
<laughs>
ใครอนุญาตให้เจ้าพังบ้านข้า
มือพัง ไม่โดน
ลงไปคนเดียวเถอะมึง
มาดิมา
ไป
หยี
อย่าเรียกผีใส่ข้า มานี่ ตายกลับบ้านจะไป
ไม่เว้ยมึงไม่กลับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเออเดี๋ยวให้วันตัดต่อ ผมหนีไปแล้วใน ติ๊กต็อก
ดูเปิดกูบ้องกันดิ โอเคไม่งั้นก็
เดี๋ยวรอไอ้ไอ้นั่นมาแล้วเดี๋ยวผมทางอาณาเขตให้ดูนะทุกคน
ก็มันก็จะกูเลยวะ
ไม่บอก อ้าวเดินเอา
ดูเมียไม่ใช่เข้ามาดิ ไอ้ บินแอ้มันจะคิด
ไม่ใช่เราจะพูดแต่เป็นไอแลนด์
ติดแล้ว แม่จริงก็ลงมาดิไอ้จีฟัด
ไอ้ปอบพันปี อ่าโตกา
โตกันนะ ไอ้ควาย
แต่โอ้ยไม่โดนแล้วมันยังไงวะ
จะโดนกูโจ โอเคครับไปเลย
บ้านหลังนี้เป็นของกูกูไม่
เอากูเว้ย
มั่นใจนะว่าเป็นของมึง แล้วรหัสของบ้านหลังนี้คืออะไร ไม่ใช่ บังใครต่างหาก
ป้อมกู
บ้านหลังนี้ก็คือ ชอบดูชมรมคนที่ มานี่ เตะขึ้นไป
บ้าน
แล้วก็ต่อย
บ้านแป๊บ
นี่จะทำบ้านตัวเองเหมือนกันเลย มานี่เลย ไปดูชมรมคนไร้เพื่อน ไป มาค่ะ ใครจะเข้าใกล้ข้า ใครอนุญาตให้มึงสูงกว่าข้า ไป ใคร ใครจะเข้าใกล้ข้าไป ใครอนุญาตให้ยุ่งกับบ้านข้า
น้องเดี๋ยวมาบ้านยายมาบอกน้องหน่อย ย่าพูดแล้วไม่ยอม